ของจิต และการดำรงอยู่ ของจิตนะของจิต ความตั้งมั่นแห่งจิตความดำรงอยู่ของจิตความไม่สัดสายไป ของจิต นะความไม่ฟุ้งซ่านไปของจิต แล้วก็จิตไม่สัดสายไปในสภาวะอารมณ์อื่นหรือความสงบ คือเป็นสมาธินทรีย์สมาธิพระนะ เพราะฉะนั้นสมาธิตรงนี้เป็นสัมมาสมาธิ นะเป็นสัมมาสมาธิ สมาธิที่มีความตั้งมั่นจิตที่มีความตั้งมั่นอยู่กับสภาวะธรรมสภาวะอารมณ์ใดๆก็ตาม จิตนั้นจะมีกำลัง ของสมาธิอยู่ เป็นระดับขึ้นไปมันขึ้นอยู่ที่ความใส่ใจของ ผู้ปฏิบัติ ว่ามีความใส่ใจอยู่กับสภาวะ นั้นๆอยู่หรือไม่ นะ จิตของเรานั้นน่ะ หากไม่ฝึก นะหากไม่ฝึก จิตจะมีความดื้อจะมีความซน จะเขาเรียกว่า alert อยู่ตลอดเวลา ไม่อยู่นิ่ง จะมีความสัดสายไปรู้สภาวะอารมณ์ใดๆก็ตามมากมายมหาศาล ที่สามารถที่จะรู้ได้ จิตคนใดที่มีความรวดเร็วหรือมีความคล่องแคล่วหรือบุคคลที่มีความฉลาด บุคคลนั้นน่ะก็จะมีจิตที่ เขาเรียกว่าว่องไว มีการเห็นมีการรู้สภาวะอารมณ์ได้เร็วกว่าคนอื่น นะมีความคล่องแคล่ว กว่าคนอื่น เพราะจิตที่ทำงานอยู่เสมอเนี่ยเป็นจิตที่มีความขยัน ต่างจากบุคคลที่มีจิตที่ ไม่เข้มแข็ง สังเกตดูได้บางคนเนี่ยมีความเฉื่อยชา มีความไม่เรียนรู้ไม่รู้จักการเรียนรู้ในการพัฒนา แม้กระทั่งการทำงานก็เช่นกัน บุคคลพวกนี้จะทำให้ใจลอยจิตใจที่ล่องลอยไปกับอารมณ์ใดๆก็ตามอย่างเช่นความคิดที่เกิดขึ้น เพราะนั้นจิตที่ไม่ได้ฝึก จึงมีโอกาสที่จะร่องรอยไปกับสภาวะอารมณ์ หากบุคคลนั้นมีสภาวะอารมณ์ที่ ชอบ ในตัณหากิเลสตัณหาต่างๆที่เข้ามา อย่างสมมติว่าไปเห็นรูปที่สวยก็ปล่อยใจ ไปกับรูปที่สวย ที่ตัวเองชอบตัวเองปรารถนา แล้วก็ปรุงแต่งไปตามสภาวะกิเลสของตนของตนไป ตามตัณหาของตนที่มีอยู่ ปล่อยใจไป แต่หากวันใดที่เราสามารถบุคคลนั้นบุคคลใดก็ตามที่สามารถเข้ามา พัฒนาสมาธิ เอาจิตที่ไปเอาสมาธิไปตั้ง ไว้หรือเอาจิตไปตั้งไว้อยู่ ที่สมาธิหรือสมาธิไปตั้งไว้ที่จิตที่ไปรู้สภาวะอารมณ์นั้นๆ จิตนั้นก็จะมีความนิ่งมีความสงบเกิดขึ้น ตามความสนใจตามความใส่ใจ นะมีความใส่ใจ ลักษณะของสมาธิก็คือจะไม่มีความฟุ้งซ่านนะ จะเป็นลักษณะที่ มีการประมวลเอาธรรมทั้งหลายเนี่ย ที่เกิดร่วมกันเนี่ยมาเป็นกลุ่ม รวมเอาไว้เป็นกลุ่ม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 ของเขา เพราะว่าสมาธินั้นจะไม่ให้สภาวะนั้นหรือธรรมต่างๆเนี่ยมันกระจัดกระจายออกไป นะ ไม่ให้ธรรมทั้งหลายกระจัดกระจายหรือเกลื่อนกลนไป ในสภาวะอื่นๆเราก็จะมีความสงบระงับไม่หวั่นไหวอันนี้เป็นผลของเขา ผลของสมาธิก็คือจะไม่มีความหวั่นไหวต่อสภาวะอารมณ์ต่างๆนะ กิจของเขาก็คือการประมวลธรรมทั้งหลายให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเอาไว้ นะ แล้วก็ผลของเขานะก็คือ ไม่หวั่นไหว แต่สิ่งที่เป็นเหตุใกล้ที่สุดที่คนที่ได้สมาธินั่นก็คือความสุขที่เกิดขึ้น สมาธิเกิดขึ้นแก่บุคคลใดเกิดขึ้นแก่จิตของบุคคลใด บุคคลนั้นก็จะเห็นความสุขที่ปรากฏ พอความสุขนั้นปรากฏก็จะทำให้บุคคลนั้น มีเขาเรียกว่ามีศรัทธา เกิดขึ้นในระดับหนึ่งแล้วสนใจใส่ใจ ที่อยากจะได้ความสุขตรงนั้น อาจจะมากขึ้น มากขึ้น จนบางครั้งทำให้ความสุขนั้นไปบดบังปัญญา เราสนใจใส่ใจแต่ความสุขที่ปรากฏเกิดขึ้นอยู่ต่อหน้า เราไม่สนใจที่จะพัฒนาปัญญาของตน ไปจนถึงมรรคผลและนิพพาน ความสุขนั้น จึงเป็นความสุขที่เจือปนไปด้วยกิเลสและตัณหา อุปาทานที่เข้าไปยึดเอาไว้ ความสุขเป็นความสุขเป็นกุศลธรรมที่ดี เป็นกุศลธรรม แต่หากว่าเราสนใจหรือมีความตั้งใจอยู่ที่แค่ความสุขอย่างเดียวไม่สนใจจะพัฒนา ความสุขนั้นก็ ไม่ได้สร้างอะไรให้เรา เพียงแค่เราเสพไปวันๆวันๆหนึ่งต่อแต่เป็นกุศลไหมเป็นกุศล หากบุคคลใดยังไม่สามารถที่จะเจริญปัญญาก็เสพสุขตรงนี้ไปก่อนได้ไม่มีปัญหาจนกว่าจะถึงวันใดวันหนึ่งที่สภาวะนั้น เขาเรียกว่าถึงพร้อมแล้วที่จะต่อยอด ถือว่าถึงเวลาแล้วที่บุคคลนั้นผู้ ที่เคยสร้างปัญญาเอาไว้แล้ว แล้วถึงเวลาที่ปัญญานั้นจะมาเตือน ว่าอ้าวไปต่อได้แล้ว ก็เป็นไปได้แต่หากบุคคลใดไม่เคยได้สร้างเขาเรียกอธิษฐานจิตเอาไว้เลยว่าจะได้อยากจะได้มรรคผลและนิพพานหรือปัญญา กิเลสตัวนี้หรือสภาวะอารมณ์ของสุขตัวนี้ก็จะไปบดบังหรือไปดึงแล้วก็ ไปดึงไปล้างเอาไว้ไปเกาะไปเกี่ยวเอาไว้กับความสุขอันนี้ แต่หากไปเจอครูบาอาจารย์ที่มีเขาเรียกว่า เป็นกัลยาณมิตร ท่านก็จะตักเตือน แนะนำ ให้ไปต่อ หากมีความเชื่อมั่นมีความใส่ใจ ต่อครูบาอาจารย์ที่แนะนำ โยมก็จะสามารถไปต่อได้ สามารถพิจารณาธรรมทั้งหลายที่ปรากฏเกิดขึ้น แก่ตนแก่ตนเองได้ ส่วนลักษณะของจิตที่เป็นสมาธินั้นก็คือหมายถึงความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ของจิต ความบริสุทธิ์คือความตั้งมั่นของจิตและมีความแก่กล้า คือคู่ควรแก่การงาน ของจิต จิตเมื่อ ได้รับการฝึก โดยสตินะแล้วก็ สติเป็นตัวชักจูงเอาไว้ นะสมาธิคือตัวฝึก เป็นผู้ฝึก จิตให้มีความสงบระงับ นะ แล้วให้ตั้งมั่นอยู่กับสภาวะอารมณ์นั้นๆที่ปรากฏอยู่ ก็เรียกว่า คล้ายๆเหมือน สติก็เปรียบเหมือนตอไม้ที่ผูก วัวตัวนั้นเอาไว้ สมาธิก็เปรียบเหมือนกับเชือก ที่ร่าม วัวตัวนั้นกับหลักเอาไว้ เพราะฉะนั้นสมาธิที่เมื่อ วัวตัวนั้นวนรอบไปแล้ว วนรอบเสาหรือตอไม้นั้น ก็คือว่าจิตมีการฝึก รู้ว่า ควรใช้สมาธิ ให้ตั้งมั่นอยู่กับสภาวะอารมณ์ใดๆก็ตาม เมื่อจิตมีการฝึกแล้วใส่ใจอยู่กับสภาวะอารมณ์นั้นแล้วเนี่ย จิตก็จะพัฒนาขึ้น มีความบริสุทธิ์ มีความตั้งมั่น จิตนั้นไม่ฟุ้งซ่านไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆนะ สามารถระงับ ก็เรียกว่านิวรณ์ทั้งหลายนิวรธรรมทั้งหลายได้ สงบระงับจากนิวรณธรรมทั้งหลาย เมื่อนิวรณธรรมทั้งหลายไม่ปรากฏเกิดขึ้นจิตนั้นก็บริสุทธิ์ผ่องใส มีความอ่อนน้อมมีความอ่อนน้อม นะควรแก่การงานก็คือการใช้จิต ที่จะเข้าไปรับรู้สภาวะอารมณ์ นะไม่วอกแวกไม่หวั่นไหวไปในกับสิ่งอื่น น้อมจิตไปเพื่อที่จะ พัฒนา สภาวะญาณต่างๆที่ปรากฏเกิดขึ้นหากบุคคลใดจะเดินสมถกรรมฐาน ก็จะใช้สมาธิตามลำดับไป นะ ตามลำดับไป บางครั้งอาจจะต้องเริ่มมาจากขณิกสมาธิสมาธิชั่วขณะชั่วขณะที่ปรากฏเกิดขึ้น การที่บุคคลที่เจริญสมถะก่อนวิปัสสนานั้น บุคคลนั้นย่อมทำจิตให้บริสุทธิ์ ผ่องใสเสียก่อน ด้วยการกำหนด เริ่มต้นจากขณิกสมาธิ ทำให้จิตมีความตั้งมั่นต่อสภาวะบัญญัติหรืออารมณ์บัญญัติที่ปรากฏเกิดขึ้นแก่เรา บางอย่างเช่นบางคนดูลมหายใจก็ดูบัญญัติ สภาวะอารมณ์บัญญัติก็คือ อารมณ์ของ ธาตุลมที่มีการ กระทบมีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวของลมเขาเรียกว่าโยธาตุ เมื่อรู้สภาวะอารมณ์นั้นแล้วสมาธิก็จะมีความนิ่งมีความสงบเขาเรียกว่าเกิดเอกคตารมณ์เกิดขึ้น ตามลำดับลำดับจนสมาธินั้นมีกำลังมีความแก่กล้าพอที่จะเห็นสภาวะอารมณ์นั้นๆมีความชัดเจนมากขึ้น เมื่อสภาวะอารมณ์นั้นมีความชัดเจนมากขึ้น จิตระงับจากนิวรณธรรมที่มาปรากฏอยู่อาจในเบื้องต้น พอระงับนิวรณ์ระงับไปก็สภาวะของสมาธิก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นมีความอ่อนน้อมขึ้นมีความกล้าแข็งขึ้นมีความเข้มข้นมากขึ้น ก็จะสามารถเห็นสภาวะธรรมต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ณเวลานั้นอาจบุคคลใดที่ยังไม่มีสติที่ตั้งมั่นพอที่จะสามารถไปรับรู้สภาวะอื่นๆได้ ก็จะเกิดเพียงแค่เอกคตารมณ์ เอกคตาจิตที่ปรากฏเกิดขึ้นนั้นก็คือ จะดิ่งไปกับสภาวะอารมณ์นั้นๆหรือสภาวะที่เข้าไปกำหนด จนขณิกสมาธินั้นพัฒนาไปสู่ อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิที่ปรากฏอยู่นั้นเป็นสมาธิที่จวนเจียน ที่จะเข้าสู่อัปปนาสมาธิ อุปจารสมาธินั้นเป็นสมาธิขั้น ใกล้เฉียดฌาน สมาธิขั้นนี้สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ เขาเรียกว่าอภิญญาได้ ในขั้นนี้เขาเรียกว่าเจโตวิมุตติ ที่จะสามารถพัฒนาให้มีเขาเรียกว่าอภิญญาเกิดขึ้น แก่บุคคลที่ผู้เจริญ สมาธิ เพราะฉะนั้น หากบุคคลใดสนใจที่เจริญอยากจะได้เขาเรียกว่าอภิญญา จะต้องให้ตนเองนั้นได้สมาธิระดับ อุปจารสมาธิ นะอุปจารสมาธิแล้วพัฒนา เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เรามีสมาธิตั้งมั่นดีแล้วจนถึงอุปจารสมาธิ นิมิตที่เกิดขึ้น นิมิตที่เกิดขึ้น เราจะใช้นิมิตตรงเนี้ย มาฝึก มาพัฒนา สภาวะของฌานของอารมณ์ของเขาเรียกว่าอภิญญาที่เราจะพัฒนา มาเขาเรียกว่ามาฝึกการขยายเข้าขยายออก ขยายออก เอาเข้า ขยายให้เล็กให้ใหญ่ให้โตให้น้อยให้เล็กหรือเป็นเปลี่ยนโน้นเปลี่ยนนี่สามารถกระทำต่อนิมิตนั้นๆได้ โดยตามแต่จิตของตนปรารถนา เมื่อสามารถทำได้อย่างนั้นนั่นก็คืออภิญญาที่จะปรากฏที่จะได้แก่บุคคลนั้น เมื่อจิตมีคุณภาพมากขึ้นมีคุณภาพสูงขึ้นนะ จิตจะมีกำลังนะมีความแข็งแรงมีพลังมาก เปรียบเหมือนกระแสน้ำนะที่ถูกควบคุม ที่ไหลพุ่งไปในทิศทางเดียวกัน นะเป็นจะพุ่งไป น้ำที่มันไหลที่ถูกบีบถูก ให้ไหลไปในทิศทางเดียวกันมันจะมีกำลังมากนะ มีกำลังทำลายแรงสูง กว่าน้ำที่เราปล่อยไปตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนะ ความแข็งแรงของสมาธิในขั้นที่ฝึกปรือแล้วมีคุณภาพมากแล้วสูงขึ้นมากแล้วเนี่ย ก็จะมีลักษณะ 4 อย่างก็คือมีความแข็งแรงมีพลังมากนะมีความเขาเรียกมีความราบเรียบ ราบรื่น เหมือนสระหรือน้ำบึงน้ำใหญ่ที่มีความนิ่งมีความสงบ ถึงจะมีคลื่นลมต่างๆเข้ามาพัด แต่ก็ไม่ได้ทำให้น้ำนั้น มีความหวั่นไหวไปได้ ผิวน้ำอาจจะมีความหวั่นไหวถูกกระทบไปบ้างแต่ไม่ได้ทำให้น้ำนั้น เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไป นะ มีความใสกระจ่างมองเห็นอะไรได้ชัด นะ ยิ่งทำเราฝึกฝนสมาธิให้มากขึ้นมากขึ้น จิตของเราก็จะเห็นความสว่างไสว เพราะว่าสมาธิจะทำให้สิ่งที่เรามองอยู่นั้นพิจารณาอยู่นั้นมีความชัดเจนมากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้น หากสภาวะนั้นเราเข้าสู่ฌาน ฌานที่ปรากฏเกิดขึ้น แนบแน่นแน่วแน่อยู่กับสภาวะอารมณ์ของเขาเรียกว่ารูปฌานและอรูปฌานอยู่นั้น ก็จะมีความชัดเจนมีความดิ่งมีความนิ่งมีความสงบแนบแน่นต่อสภาวะอารมณ์นั้นๆนะ มีความนุ่มนวล มีความนุ่มนวลหมายความว่า จิตเมื่อมีการฝึก ดีแล้ว สามารถที่จะใช้ไปทำงานตรงไหนก็ได้ จะจับไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ นะ เหมาะแก่การใช้งาน เพราะไม่เครียดไม่กระด้าง ไม่กระเดื่องไม่ขุ่นไม่มัวไม่สับไม่สนไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวาย จิตณเวลาช่วงนี้ ฝึกได้ง่าย แล้วสามารถพัฒนาต่อไปได้ นะพัฒนาต่อไปได้ เพราะนั้นนะจิต ที่มีสมาธิเนี่ย บุคคลที่สามารถพัฒนาถึงระดับฌาน ก็คือระดับอัปปนาสมาธิ นะอัปปนาสมาธิ ตรงนี้เป็นระดับฌาน ที่จะสามารถพัฒนาต่อไปได้ นะพัฒนาต่อยังไงต่อไปให้เกิดปัญญาได้ นะเกิดปัญญาได้ด้วยการอะไร เมื่อการเข้าสู่สมาธิเมื่อสมาธิเข้าสู่ระดับของฌานสมาบัติ หากเราต้องการจะพัฒนาให้เป็นอริยมรรคอริยผล เราจะต้อง นำจิตที่เป็นสมาธิหรือสมาธิฌานนั้น ออกมารู้ออกมากำหนด กำหนดอะไร กำหนด ตัวสุขเอกคตา ตัวใดตัวหนึ่ง ทำใดข้อใดข้อหนึ่งทั้งสองข้อนี้ เมื่อเรารู้ว่ามีสุขอยู่ เราก็ เอาสติไปจับที่สุขนั้น แล้วกำหนดว่าสุขหนอ สุขหนอ การกำหนดแบบนี้เป็นการกำหนดแบบวิปัสสนากรรมฐาน โดยใช้ขณิกะสมาธิ สมาธิขั้นต้น คือมาเห็นอะไร มาเห็นสภาวะของสุข มาเห็นสุขนั้นเป็นสภาวะ ของพระไตรลักษณ์ คือเอาสุขนั้นมาพิจารณาความเป็นไตรลักษณ์ของสุขนั้น เมื่อนำมาพิจารณาความเป็นไตรลักษณ์ของสุขนั้นแล้ว อริยมรรคก็จะปรากฏเกิดขึ้นได้ชัดกว่า ตราบนั้นบุคคลนั้นผู้ปฏิบัติอยู่ผู้เจริญฌานอยู่นั้น ก็จะเข้าสู่โหมดของวิปัสสนาภาวนา ตัวสมาธิ ที่เห็นสุขนั้นจะมีเห็นสุขได้ชัดกว่าบุคคลที่เจริญวิปัสสนามาตั้งแต่เบื้องต้น เพราะว่าสมาธินั้นมีกำลังมาก พอมีกำลังมากก็จะเห็นความเกิดดับได้ง่ายกว่า ได้ง่ายกว่าได้ชัดกว่า ได้ปราณีตกว่าได้ลึกกว่า สมาธิ ที่เกิดในระดับนี้เนี่ยเป็นสมาธิที่แน่วแน่และมั่นคงที่สุด นะ เป็นสมาธิที่ ไปต่อ สู่ปัญญานั้นน่ะ หากบุคคลใดที่ไม่หลงไม่ยึดไม่ติด ไปได้เร็วที่สุด เพราะว่าจะเห็นความเกิดดับของรูปนามได้ ของสุขหรือเอกคตารมณ์นั้น ได้ชัดแล้วเห็นชัดมากๆเมื่อเห็นความชัดนั้นปัญญาก็จะเกิดเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของสุขหรือเอกคตารมณ์นั้นชัดเจน เมื่อชัดเจนจิตจะเข้าไปรู้ทันทีปัญญาก็จะปรากฏเกิดขึ้นได้ไวขึ้น เพราะฉะนั้น สมาธิก็จึงมีความสำคัญ ต่อการเจริญวิปัสสนาเช่นกัน เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน คนที่เจริญวิปัสสนาญาณนี่คือเจริญวิปัสสนาล้วนเนี่ย เจริญวิปัสสนาตั้งแต่เบื้องต้นเลยเอาวิปัสสนามากำหนดตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เริ่มปฏิบัติ บุคคลนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกวิปัสสนาญาณิก จะใช้ขณิกสมาธิ ในการเจริญ จนเกิดปัญญา วิปัสสนาญาณปรากฏตามลำดับขั้นลำดับขั้นไป ส่วนคนที่ใช้สมถยานิกคือสมถะล้วน บุคคลเช่นนี้ก็จะ ไม่พัฒนาปัญญาของตนเองในระดับ เบื้องต้นแต่ถ้าใช้สมถะ จนถึงระดับฌานจนถึงระดับนู่นเลย จนกว่าจะได้ สภาวะ ของฌานจริงๆของฌานจริงๆแล้วจึงจะมาพัฒนาต่อ จนได้เจโตวิมุตติต่างๆจะพอได้เจโตวิมุตติก็ พอได้เจโตวิมุตติณเวลานั้น ปัญญาของเขาเรียกว่าปัญญาวิมุตติ ก็จะปรากฏเกิดขึ้นแก่บุคคลที่เจริญเจโตวิมุตติ ต่อไป มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า บุคคลที่ได้เจโตวิมุตตินั้นจะพัฒนาต่อปัญญาของตนเองต่อไปหรือไม่ หรือจะติดแค่เจโตวิมุตติอย่างเดียวก็ขึ้นอยู่ที่บุคคลนั้นเช่นกัน นะ และอีกระดับหนึ่งก็คือบุคคลที่เจริญเขาเรียกว่า อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ใช่ นะคือบุคคลที่เจริญสมถะในเบื้องต้นแล้วมาต่อด้วยวิปัสสนากรรมฐานต่อ บุคคลเช่นนี้จะใช้เพียงแค่ ขณิกสมาธิ จนถึงอุปจารสมาธิแต่ไม่เข้าสู่อัปปนาสมาธิ จะยกขึ้นสู่วิปัสสนาทันที นะจะยกขึ้นสู่วิปัสสนาทันทีเพราะฉะนั้นบุคคลเช่นนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ เขาเรียกว่า พัฒนา สมถะก่อน แล้วก็ต่อยอดด้วยวิปัสสนาภาวนา เพราะฉะนั้น ไม่ว่าบุคคลใดเจริญสมถกรรมฐานก็ตามวิปัสสนากรรมฐานโดยตรงก็ตาม หากว่าเราไม่ เอาตนเองเข้าไปยึด หรือติดอยู่กับสภาวะธรรม ติดอยู่กับสุขติดอยู่กับสภาวะต่างๆก็สามารถที่จะพัฒนาปัญญาของตนเองต่อไปได้จนได้มรรคผลและนิพพาน ตามความปรารถนาตามความตั้งใจของตนของตน วันนี้ก็อาตมาก็ บรรยายมาในระดับหนึ่งก็อาจจะขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหน้าจะมา พูดถึงเรื่องของ การใช้สมาธิ ระดับของสมาธิในการบรรลุธรรม ในการต่อไปเพราะว่ามันจะมีเนื้อหาเยอะอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็จะขอ บรรยาย เพียงเท่านี้